อันนี้เป็นซองดึงยางไส้ไก่นะครับ ก็วิธีการติดตั้งเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการติดตั้งให้ดู ก็เริ่มต้นเราจะ นี่ ก็คือเราจะถอดชุดฟันเดิมกับแป้นเดิมออก แล้วเราก็จะใส่ตัว ฟันใหม่นี้เข้าไป เดี๋ยวเราจะใส่ฟันใหม่เข้าไปที่นี่ ขั้นตอนที่2เดี๋ยวเราจะใส่แป้น ตัวนี้เข้าไป ก็ เราก็จะใส่น็อตยึดแป้นเข้าไป ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราจะลองเลื่อนดูที่ว่ามันทำงานได้หรือเปล่า ตัวเข็มเนี่ย มันจะต้องลงในรูนี้ของมัน ถ้าอย่างนี้ถือว่าถูกต้อง ถ้าอย่างนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ วิธีการ ใส่ ผ้าเข้าไปเนี่ย เราจะตัด ปลายผ้าเข้าไปให้มัน เป็นแหลมๆอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็จะสอดผ้าเข้าไป ที่เราจะสอดผ้าเข้าไปที่รูเหล็ก แล้วเดี๋ยวผ้ามันจะกลับเข้ามา ออกมาที่รูทองเหลือง นี่ ขั้นแรกผ้าจะสอดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ ขั้นต่อไปเนี่ยเราจะใช้เข็มตัวเนี้ยที่มันมากับชุดเนี่ย ล้วงเข้าไปทางนี้ แล้วก็ เอา เราก็จะดึงไส้ไก่ออกมาอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อย เราจะลองเย็บดู ทีนี้วิธีการทำงานของมันจะดึงลักษณะดึงอย่างนี้ ไส้ไก่ที่ได้เนี่ยก็จะถูกกลับมาเรียบร้อย ได้แล้ว เข้าใจการทำงานมันไหม โอเคเดี๋ยวกัน หลังจากเราประกอบซองประกอบแป้นเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ตีนผีเข้าไป โอเค หลังจากเราประกอบเสร็จแล้ววิธีการใส่ตัว ผ้าเข้าไปเนี่ย เราจะใส่ผ้าเข้าไปตรงช่องเหล็กตรงนี้เราจะตัดผ้าเป็นแหลมๆอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะใส่ผ้าเข้าไป เราจะค่อยๆ เราจะค่อยๆสอดผ้าเข้าไปตรงนี้ จะใช้แหนบช่วยดันๆมันเข้าไปหน่อย เดี๋ยวกัน หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอดผ้าเข้าไปวิธีการสอดผ้าเข้าไปเนี่ยเราจะสอดผ้าเข้าไปที่รูเหล็กตรงนี้ เดี๋ยวเราสอดผ้าเข้าไป ให้มันผ่านตีนผีอย่างนี้ นะครับ ลักษณะผ้าเนี่ยมันจะโดนห่อตรงนี้ จากนั้นเราก็จะ ดึงปลายผ้ากลับเข้ามาหาเรา เราจะใช้เข็มตัว นี้ที่มีไปกับชุดนี้ นี่เราจะเอาเข็มสอดเข้าไปที่ตรงนี้ เพื่อดึงปลายผ้าตรงนี้กลับเข้ามา เดี๋ยวจะไปอยู่ไกลๆหน่อยดิหลังจากที่เรา สอดผ้าแล้วก็ดึงผ้าออกมาที่รูที่เป็นทองเหลืองเนี่ย เราก็ทำการเย็บนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองเย็บให้ดู ก็ผ้ามันจะวิ่งเข้าไปแล้วมันก็จะวิ่งสวนออกมาอย่างนี้ ตอนที่เราเย็บเนี่ยเราต้องดึงให้ไส้ไก่มันกลับออกมาด้วยอันนี้ตะเข็บมันก็จะอยู่ข้างในเรียบร้อยอย่างสวยงามอย่างนี้